สวัสดีส่งท้ายปีเก่าเนาะพุทธศักราช 2024 วันนี้ก็วันที่ 31 ธันวาคมนะคะนับวันถอยหลัง เริ่มต้นใหม่พ.ศ. 2025 พี่น้องขา ยายจ๋านะคะอยู่ทางพี่ยูเนาะเข้ามากับพี่มาร์คทางออนไลน์อะถ้าทางพี่ยูนี่ก็จะเข้า5 ปีแหละก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจแม่แม่ป้าป้ายายยายและเจ้าของเรื่อง ทุกเรื่องราวที่เอามาให้ยายจ๋าเป็นกระบอกเสียงนะคะได้ส่งต่อ แล้วเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานปลดล็อกความเศร้าในหัวใจนะคะเอาไปเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เจอประสบการณ์ได้แนวทางไปใช้จริงวันนี้ก็เป็นวัน ที่31เนาะ ธันวาแล้วนะคะก็อยากฝาก ต้องขอเอ่ยก่อนว่าขอโทษคำไหนที่ยายจ๋าพูดให้เสียใจหรือรู้สึกไม่ถูกใจนะคะก็ขออภัยไว้ที่นี้อย่าเก็บไปให้คุณข้องหมองใจเนาะเอาแค่สิ่งมีประโยชน์ถ้าไม่ใช่ อย่าเอาไปใส่ใจของตัวเองนะคะให้ทุกข์ในหัวใจจนข้ามปีเนาะเรามาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่กันทุกๆวันขอโทษขอบคุณบอกรักนะเป็นสิ่งที่ดีต่อโลกนี้ให้สวยงามอภัยนะคะในสิ่งผิดของคนอื่นรู้ไหมว่าได้อะไร ได้หัวใจ ชุ่มฉ่ำนะคะได้ปลดล็อกตัวเองอย่าไปเสียเวลาอารมณ์เสียอย่าไปเสียเวลาโกรธเกลียดใครในโลกออนไลน์เลยทุกคนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาของเรามีค่าหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพกายใจของเราให้มีความสุขอันนั้นคือปัจจัยสำคัญของชีวิตและมนุษย์อย่างเราที่จะเดินต่อไปในข้างหน้าด้วยจนถึงวาระเวลาสุดท้ายของแต่ละคนนะคะวันนี้ยายจ๋าก็ขอมาส่งกำลังใจนะคะขอสวัสดีปีใหม่ขอโทษขออภัยในสิ่งที่ผ่านมาในระยะเวลาและก็คำพูดคำจาที่ไม่ถูกใจใครแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ป้าป้าแม่แม่ ทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจเสมอ และก็ให้รักยายจ๋าน้อยๆแต่รักนานๆนะคะอันไหนที่มันไม่ใช่ก็แนะนำเข้ามาได้รวมด้วยช่วยกันเนาะพันล้านความคิดเนาะล้านจิตใจ แบ่งปันกันได้อย่าเก็บไว้ในใจแต่เพียงผู้เดียวนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ